สวัสดีกันด้วยมาเปิดกล่อง อันนี้ มีนาลิกี้แพ็กเกจนะฮะ นี่ซื้อมาหนึ่งกล่องเนี่ยไปดูในไอเทมเลย ก็จะมีเอิ่มอ่าสิบสี่หนึ่งใบ top ร้อยศูนย์เก้าหนึ่งใบ top ร้อยสิบเอ็ดหนึ่งใบ top ร้อยแล้วก็ กุญแจศูนย์แปดม่วงหนึ่งใบ หนึ่งอันหนึ่งชิ้นนี่ เปิดกุญแจม่วงมาแล้วกัน เรื่อยๆครับผม เรื่อยๆ โบ๊ะ โอ้ เฮ้อ ตัวจำลองลีกนะฮะผม อ่าเปิดเปิดศูนย์เก้าก่อน เดี๋ยวเรียงไป ไม่ต้องมากความครับ ขอแค่สลาตันกับตอเลสครับ เนี่ยขอแค่สองอ้าวหาย นี่ขอแค่สองตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งครับ อ่ามา ผมจะเปิดเพลงนี้นะแล้วก็มากดกันเลย อ่าใบแรก โบ๊ะ แปดแสนใครไม่รู้ อี อีบิโซ อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าเปิดสิบสี่ อ่า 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 เพลงชาลาไป ฟังเพลงไปก่อนนะครับ โบ๊ะโอ้ชิต มาใบสุดท้ายละ ชี้ชะตา อ่าฟังเพลงไปก่อนนะครับ ฟังเพลงไปก่อน ฟังเพลงไปก่อนนะฮะ โบะโอ้ยลาซามาผิดปี โอ้ไม่ได้อะไรเลยครับเจ๊งครับวันนี้ ได้ใครมาบ้าง ได้ใครมาบ้างอะ ไม่ขายครับ ยังไม่มีใครอีกอ่ะ อ่าดูครับตัวที่เราได้มาก็มีไอ้นี่ราคาหกแสนแปดหกนะครับ ต่ำสุดสูงสุดก็แปดแสนห้า ไหนมาดู stat ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ดิ ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ ก็อาจจะใช้นะถ้าไม่เต็มเอเอเดนอาซามาผิดปี หกแสนสี่ครับเย็ดเค ห้าสองร้อยกู ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูครับให้คำขี้แตกไปเลยครับ จากทั้งหมดก็ประมาณไปล้านกว่ากว่านะฮะ พูดเจ๊งไหมเจ๊งไหมเจ๊งไหมก็ไม่เหลือครับ เอาอาซาลงไหม หมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ